มินนี่เมาส์ น่ารักเนาะ นี่ คือแบบใครเพื่อนๆเห็นก็ต้องอยากได้แหละ เพราะว่าลายมันน่ารักมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะกับแก้มนะคะ วันนี้นะคะแก้มก็จะมารีวิวชุดกล่องข้าวพร้อมขวดน้ำของดิสนีย์นะคะ เป็นอ่าของสะสมเซเว่นนะคะ ที่เราสะสมสแตมป์ไปแลกมานะคะ ซึ่งมันก็อ่าแลกมานานแล้วนะคะ แต่ว่าแก้มยังไม่ได้มารีวิวนะคะ ก็คือตอนเนี้ยเซเว่นยังไม่มีโปรโมชั่นที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรสะสมสแตมป์นะคะ แก้มก็เลยจะมารีวิวให้ดูนะคะ ซึ่งกล่องอันนี้น่ารักมากเลยนะคะ ดูจากลายนะคะ นี่ จะมีกล่องข้าวสองกล่องนะคะ แล้วก็ขวดน้ำสองขวดนะคะ แล้วก็จะมีช้อนให้หนึ่งชุดนะคะ เราก็จะมาดูนะคะว่า ตัวจริงจะ สวยมากแค่ไหน อันนี้ตั้งแต่ที่แลกมานะคะ ยังไม่ได้แกะไม่ได้ใช้อะไรสักอย่างเลยนะคะ จะมาดู ก็จะดึงออกมา นี่ กล่องก็สวยมาก เปิดนะคะ นี่ เปิดแล้วนะคะ ทุกคน แก้มชอบขวดน้ำนะคะ น่ารักมากเลย เราจะมาแกะ กัน อันนี้ขวดน้ำมิกกี้เมาส์นะคะ น่ารักมาก เขาจะมีสกรีนนะคะของดิสนีย์นะคะ แล้วก็มีของเซเว่นให้ด้วยนะคะอืม ดิสนีย์หรือเออ มินนี่ค่ะ มินนี่เมาส์ อันนี้ก็จะมีเหมือนกันเลยนะคะ ของแท้แน่นอนเลยค่ะ นี่ น่ารักมากเลยนะคะ สำหรับใครที่จะไปแบบเอ่อปิกนิกนะคะ ก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ สะดวกสบายนะคะกับชุด นี้ ความจริงที่ ที่บ้านมีของสะสมของเซเว่นเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่า แม่แลกมานะคะ น่ารักเนาะ นี่ กล่องนะคะสามารถนำเข้าไมโครเวฟได้ แต่ว่าฝาเนี่ยไม่สามารถนำเข้าได้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวปิดเปิดนะ แล้วก็จะมีตรงนี้เป็นที่แงะขึ้น นี่แล้วก็แงะขึ้น กว้างมากเลย สามารถใส่ข้าวไปกินโรงเรียนได้นะคะ ก็แบบลายก็น่ารักนะคะ เก๋ๆดี เฮ้ย ล้มลองดูอีกกล่อง คือแบบใครเพื่อนๆเห็นก็ต้องอยากได้แหละ เพราะว่าลายมันน่ารักมากๆเลยนะคะ ชอบแบบ เอ่อ ปอกผลไม้นะคะ ใส่กล่องไว้ แก้วก็มีกล่องใหม่แล้ว กล่องขนาดเท่ากันเลยนะคะ แต่ว่าลายฝามันไม่เหมือนกัน แล้วก็ยังมีช้อนส้อมนะคะ ให้อีกหนึ่งคู่ ใครที่มีลูกๆนะคะ ก็เหมาะดีเนาะ แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีให้แลกแล้ว เราตอนนี้แก้มก็รอล็อตใหม่ของเซเว่นอยู่นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเซเว่นนะคะ มีแบบให้สะสมใหม่นะคะ แก้มก็จะมาสะสมแล้วก็มารีวิวให้ดูใหม่นะคะ ค่ะ แล้วก็เหลืออีกกล่องนึงนะคะ คือกล่องใหญ่ที่ไว้ใส่กล่องข้าวสองกล่องและขวดน้ำนะคะ ใส่ได้พอดีเป๊ะเลยนะคะ แล้วก็ถ้าจะไปปิกนิกนะคะ ก็สามารถใส่กล่องกันกระแทกได้ด้วยนะคะ แล้วก็เจาะรูตรงนี้นะคะ ที่มีรอยปะนะคะ แล้วก็หิ้วได้นะคะ กันกระแทกกันกล่องเป็นรอยนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ สำหรับคนที่ชอบสะสมนะคะ กล่องอะไรพวกนี้นะคะ มันจะมีชุดแบบโดเรมอน มิกกี้เมาส์อะไรนะคะ ตามฤดูกาลของเซเว่นนะคะ ใครที่อยากได้นะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะ ของเซเว่นครั้งหน้านะคะ ว่ามันจะมีอะไร ตอนนี้นะคะ แก้มก็รอติดตามอยู่นะคะ ว่าแบบมีอะไรให้แก้มแบบแรงดึงดูดใจที่แบบอยากได้หรือเปล่า เดี๋ยวกับแก้มคนนี้นะคะ จะมารีวิวให้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ รอติดตามของสะสมเซเว่นได้เลยค่ะ บ๊ายบาย แม่พูดใหม่ดิ